พฤติปฏิบัติธรรมด้วยกันรุ่นนี้แล้วก็โอกาสหน้ามีก็พบกันใหม่ก็ขอบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณโยมได้มาสร้างบุญสร้างกุศล ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำพาคุณโยมทุกท่าน
ก็ให้คุณโยมนะมองดูพระพุทธเจ้านะทั้งห้าพระองค์
ได้มีพลังจิตพลังใจ
เราย้อนหลังไป
มีกำลังเสบียง
ที่เราได้เวียนเทียนเมื่อตะกี้นี้
นำส่งให้ มีจิตแช่มชื่นเบิกบานแจ่มใสสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นะย้อนหลังไปทำใหม่ นะก็ ไม่ได้เท่าเก่าแล้วนะบุญกุศล
มีอายุมั่นขวัญยืน เทพเทวดาดูแลปกป้องคุ้มครองรักษา
ของทุกคนที่ได้ เวียนเทียนประทักษิณ
ปรารถนาสิ่งใด
15 รอบนะ
เจริญรุ่งเรืองสำเร็จ
องค์ละ3รอบ
สมความปรารถนา
นะเพราะฉะนั้น
ทุกสิ่งทุกประการจงสมดังปรารถ
องค์สมเด็จพระกุกุสันโธ
นา
นะโกนาคมโนกัสสโปโคตมะพระศรีอริยเมตไตรที่ เราได้มองเห็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่ณสถานที่แห่งนี้ วันนี้คุณโยมผู้มีบุญวาสนาบารมีเป็นผู้ที่ยังมีร่างกายสังขาร ยังสวดมนต์ได้ยังเดินไปไหนได้ร่างกายสังขารยังพอเป็นไปอยู่ได้ด้วยบุญกุศล ที่ได้เกิดมาในภพภูมิของมนุษย์โลกแห่งนี้ ให้ยอมพิจารณานึกคิดว่าโลกนี้ไม่ใช่ที่อยู่ของเราทุกคนเกิดมาสร้างบารมีบนพื้นปฐพี บนพื้นแผ่นดินอย่างโลกนี้ ดูพระพุทธรูปนะพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ท่านได้ฝากไว้ว่า ทุกคนเกิดมาต้องแก่ ต้องเจ็บต้องตายและที่สุดต้องจากโลกนี้ไปไม่มีใครผู้ใด ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายหรือไม่จากโลกนี้ไปทุกคนยอมรับความเป็นจริง ของพระธรรมองค์สมเด็จของ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่ายังเหลืออีกหนึ่งพระองค์ ถ้าใครไม่เนิ่นช้า อย่าได้ประมาทไม่นิ่งนอนใจทุกคนได้เจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลห้า สมาทานศีลแปดถ้าตั้งความปรารถนาขอให้ได้ไปเกิดยุคพระศรีอานหรือยุคพระศรีอริยเมตไตรคือองค์ที่ห้าที่เรามองเห็นอยู่นี้นะก็ขอบุญกุศล แล้วบุญกุศลอันใดนะที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พระบารมีตลอดทั้งญาติโยมทั้งหลายที่มาสร้างบารมีอยู่ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้ ขออธิษฐานจิตร่วมกันที่ได้มาสร้างบุญกุศลวิบากแห่งกุศลกรรมวิบากแห่งคุณงามความดีที่ได้มาเดินเวียนเทียน15รอบณสถานที่แห่งนี้ ขอจงเป็นรอบที่ออกจากกองทุกข์ออกจากวัฏฏะสงสาร ออกจากกองกิเลสตัณหาอุปทาน ออกจาก สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ยังร้อยลัดอยู่ในกายจิตของเราด้วยบุญกุศลที่ได้มาบำเพ็ญร่วมกันในครั้งนี้สงฆ์ตลอดทั้งเทพเทวดา ผู้ดูแลพระพุทธศาสนาพระอินทร์พระพรหมพระยมกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้ดูแลพระพุทธศาสนาตลอดทั้งพญาศรีสุโธพระนางแม่ปทุมมา ที่ดูแลพระพุทธศาสนาอยู่ในช่วงนี้ก็ขอบารมีทั้งหมดนี้ มาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดวงจิตดวงใจของญาติโยมที่อยู่ณเบื้องหน้านี้ขอพลังอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ จงเป็นอานุภาพอันยิ่งใหญ่นำพาคุณโยมได้ปรารถนาคิดนึกสิ่งใด ขอบุญกุศลที่ได้มาร่วมกันในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คุณโยมได้ออกจากกองทุกข์ออกจากวัฏฏะสงสารออกจากการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ ขอบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คุณโยม ได้เป็นกองเสบียงลำเลียงนำส่งยังวันหน้าภพหน้าชาติหน้าปรารถนาคิดนึกสิ่งใด ขอจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการจนถึงที่สุดแห่งกองทุกข์คือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ อนุโมทามิก็ขออนุโมทนากับโยมที่ได้มาปฏิบัติ ในครั้งนี้นะคุณโยมแอบดู พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะเรียกว่ากุกุสันโธองค์ที่สองเรียกโกนาคมโนองค์ที่สามเขาเรียกกัสสปะหรือกัสสโป องค์ที่สี่เรียกว่าโคตมะหรือพระสมณโคดมที่เราอยู่ในองค์ปัจจุบันนี้ที่ท่านได้ปรินิพพาน จากเราไปแล้วแต่ยังเหลือพระธรรมคำสอนไว้อยู่ส่วนองค์ที่ห้านะคือพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอาน ที่เราได้มากราบไหว้ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วหรือวัด ที่มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะก็ชี้แจงให้โยมได้เห็นว่าชฎา ที่อยู่ข้างบนนั้นเป็นยอดชฎาที่เป็นทองคำ เป็นทองแดงเป็นทองเหลืองยอดฉัตรเงินฉัตรทอง แล้วข้างในนั้นมีพระพุทธรูปทองคำ นะแล้วก็พระพุทธรูปประดับด้วยเพชรอัญมณีมีค่าอยู่ในเศียรของ พระศรีอริยเมตไตรส่วนลูกตานั้นทั้งสองข้างให้โยม เบิ่งมองนะว่าเป็นหินดำที่มาจากนาลันทาประเทศอินเดีย ลูกตาข้างหนึ่งหนัก45กิโลนะ สองข้างนะที่โยมเห็นอยู่เพราะนั้นดวงตาแต่ละข้างนั้นเป็นดวงตา หินดำนะเป็นดินจากประเทศอินเดียก็ให้คุณโยมได้รับรู้ที่พูดให้โยมได้ฟังนี่ก็เห็นดูว่าขอให้คุณโยม ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้รู้ได้เข้าใจได้รู้แจ้งจริงได้พบแสงสว่างแห่งพระธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยกันทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุ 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 อนุโมทา
ทำไมเสียงสาธุค่อยลงแล้วหมดแรง ยังมีทองหยอดฝอยทองไม่ขนุนอยู่นะ อันนี้ก็ฟังทางนี้นะ ยอมง่วงไหมปวดท้องฉี่ยัง อาจารย์ปวดแล้ว เอาพูดอีก5 นาทีนะมีคิวลูกศิษย์เราอยู่ อันนี้จะบอกให้ยอมได้รับทราบว่าคุณยอมที่มา วัดเนี่ยนะให้คิดว่าเป็นวัดของพวกเราทุกคนอาจารย์มาสร้างมาเหนื่อยมาลำบากก็จริงอยู่เมื่อครั้งอดีตก็มีหลวงพ่ออำนาจนะท่านมาอยู่ด้วยช่วงหนึ่งท่านก็บอกท่านไม่อยากสร้างอะไรอยากสร้างท่านก็ออกแบบโอ้โหคิดให้แต่ที่สุดแล้วท่านบอกทุกคน ต้องปฏิบัติด้วยพัฒนาอะไรก็ไม่ประเสริฐเท่ากับพัฒนาจิต พัฒนาอะไรก็ผิดถ้าจิตของเราไม่พัฒนา แต่เราต้องพัฒนา ควบคู่กันไป ทั้งพัฒนา ถาวรวัตถุด้วยพัฒนาจิตของเราไปด้วยนะถึงจะได้ ไปสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์แต่คนยอมเวียนเทียนนะอาจารย์ก็เดินไป สวดมนต์ไปก็คิดไป มีวิบากกรรมอะไรต้องมาเดินไล่กวดตามมันอยู่ตั้ง15 รอบนะต่างคนก็ต่างตามกันนะ ตามไปก็ดีเขาเรียกตามไปสร้างบารมี อาจารย์ก็ประชาสัมพันธ์บอกให้โยมได้รับรู้ว่าจะประกาศให้โยมได้รับทราบว่าปีหน้ามีโยมติดต่อกันไว้เยอะ อาจารย์อธิษฐานไว้นะว่าถ้าได้ที่สร้างวัดเป็นของตัวเองเมื่อไหร่ก็จะไปไหว้พระธาตุพนมทุกปีไปอธิษฐานจิตไว้ที่องค์พระธาตุพนม ว่าขอให้ได้มีที่อยู่ของตัวเองจะได้ไปสร้างให้ได้เต็มที่ถ้าไปอยู่ที่อื่น ไปสร้างให้คนอื่นเขาเราไม่ ออกหัวคิดได้เต็มที่เป็นของเราเพราะต้องไป อยู่กับเขา ก็เลยอธิษฐานจิตที่องค์พระธาตุพนมว่าขอให้ข้าพเจ้าได้ที่เป็นของตัวเองให้ญาติโยมถวายให้จะได้ออก หัวคิดได้สร้างให้เต็มที่ไม่ต้องให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับเรา เราคิดจะทำอะไรก็ขอให้เป็นอิสระ แล้วก็ได้ที่มาก็นึกถึงบุญขององค์พระธาตุพนมเพราะเราเกิดปีวานร กับปีวอกมันคนละปีกัน ปีวอกกับปีวานรปีเดียวกันไหม ปีเดียวนะ ก็อยู่ด้วยกันได้ อันนี้ก็เลยไปนึกถึงคุณขององค์พระธาตุพนม ก็เลยไปอธิษฐานจิตว่าทุกปีเข้าพรรษาข้าพเจ้าจะมาขอเวียนเทียน น้อมถวาย108 รอบ อธิษฐานไปแล้วจะเดินได้ไม่ได้ยังรู้ก็มันนะโอ้โหมัน108 รอบมึงจะเดินไหว แล้วมึงอธิษฐานไปได้ไงวะเนี่ย นะก็อธิษฐานแล้วก็ตั้งสัจจะเนาะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะจะเดินให้ครบ108 รอบก็ตั้งแต่ 4:30 นะแดดมันยังร้อนอยู่ก็ขอสัก5 โมงกลัวฝ้าขึ้นนะ
เพราะแดดมันร้อนกันพระธาตุพนมนะก็พื้นก็ร้อน ก็อธิษฐานจิตเดินตั้งแต่5 โมงถึง2 ทุ่ม5 โมง6 โมงทุ่ม2 ทุ่ม เกือบ3 ชั่วโมงเดินแบบโยมวน สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็สวดนะโมพุทธายะพุทธไตรรัตนญาณของหลวงปู่ดูด้วย นะ ปรากฏว่ารอบที่45นะที่อธิษฐานไว้ไม่มีว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นก็จะขอเดินให้ได้108 รอบพอมาถึงองค์หน้าพระธาตุพนมไอ้กระถางธูปเทียนมันระเบิดตุ้มมากระจายโอ้โหพังงะเลย นะเอ๊ะมันไม่อาถรรพ์เยี่ยนเลยขนาดนี้ที่องค์พระธาตุพนม ก็เดินต่อไปไม่ลดละนะก็หลบนะเพราะถังมันแตกกระจายมา ก็ครบ108 รอบ โดยสวัสดิภาพปลอดภัยขาบวมนิดหน่อย นะ ก็ ถูกหวยนะรอบที่45ไปคุยใครฟังไปแทงหวยถูกมาเลย ก็ปีนี้ไปเวียนใหม่นะ ก็108 รอบไม่มีอะไรระเบิดสักรอบหนึ่ง แต่ก็108 รอบก็เท้าพองนิดหน่อยอันนี้ก็มีลูกศิษย์เดินตามอยู่ประมาณ15 คน พอจะถึง108 รอบเหลืออยู่ 5-6 คน <laughs> ไปไม่เป็น <laughs> อาจารย์ก็พยายามวนให้มันได้อันนี้เดี๋ยวปีหน้าโยมบอกว่าอาจารย์ โยมจะไปด้วยให้นัดนะช่วงเข้าพรรษาอันนั้นเข้าพรรษาปีหน้าใครมาวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอาจจะเป็นรถตู้ไปกันพระธาตุพนม ไปค้างคืนแล้วก็ไปเดินวนเวียนเทียนกัน108 รอบส่วนมนต์มันไม่บรรลุให้รู้ไป นะเอาเดินให้มันบรรลุมั่งนะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพวกเราทุกคนนะที่จะเล่าให้ฟังนี่ก็คือ การทำอะไร ทำได้ง่ายๆใครๆก็ทำได้ ถ้าทำอะไรทำยากๆเนี่ยถ้าทำได้สำเร็จแล้วภาคภูมิใจ ถ้าเวียน3 รอบเนี่ยใครๆก็เวียนได้ก็ไม่ยากอะไรก็เวียนอยู่ทั้งประเทศ ถ้าเวียน15 รอบเนี่ยโยมก็เริ่มยากแล้วใช่ไหม เริ่มเมื่อยใช่ไหมตอนนี้สู่108 รอบอาจารย์ก็เห็นดีกับหลวงพี่นะสิทธาอาจารย์ไม่ได้คิดเองทำมาคิดแล้วก็มารายงานบอกดีดีดี15 รอบวนมาตั้ง108 รอบไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวไม่มานำโยมวนวันนี้เดี๋ยวผู้ชายเขานะก็เลยตั้งใจมานำโยมเวียนตอนนี้ถ้า ครั้งต่อๆไปเรามาวนกันที่108 รอบจะไหวไหม <laughs> ไม่มีใครกล้ารับปากเลยแค่15 รอบก็จะชอดแล้ว อาจารย์ก็ว่าก็ดีนะเรามาบำเพ็ญมาฝึกปฏิบัติ มันเป็นโอกาสของแต่ละคนบังคับกันไม่ได้ห้ามกันไม่ได้มันขึ้นอยู่แรงศรัทธาตอนนี้ถ้าทำอะไรง่ายๆนะก็ไม่แปลกอะไรใครๆก็ทำได้มันก็ไม่ยากอะไรถ้าทำอะไรทำยากๆแล้วทำได้สำเร็จ เราจะภาคภูมิใจในชีวิตของเรา เพราะนั้นอาจารย์ให้ยอมเงินคนละล้านเนี่ยจ้างให้ลืมว่าอยากจำนะมาเวียนเทียน15 รอบที่เนี่ย ยอมรับเงินล้านไปแล้วยอมจะลืมได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ ตั้งล้านนึงทำไมไม่ได้ ฮะ
มันลืมไม่ลงเพราะมัน 108
จิตมันบันทึกไว้แล้วนะเพราะฉะนั้นเราทำอะไรจิตก็บันทึกไว้ทั้งหมดเลย มัน เป็นบุญเป็นกุศลของเราบันทึกดีเพราะนั้นมาที่นี่บันทึกบุญทุกวันทุกวัน บันทึกสะสมไปเยอะๆแต่อาจารย์เดินเหล่ดูแล้วเดี๋ยวหิวเดี๋ยวก็จะบันทึกน้ำมะพร้าวข้างหน้าเนี่ย นะ ก็เป็นบุญเป็นกุศลที่นี่ยอมหลายคนถามที่นี้ว่า อาจารย์ที่นี่ มีบวงสรวง นะ บ่อย อาจารย์ต้องบวงสรวงบ่อย เพราะต้องให้เทพเทวดามาช่วย โยมไว้นะถ้ามีโอกาส เราก็มา ร่วมด้วยช่วยกันเป็นบุญเป็นกุศล สำหรับที่เราได้มาฝากไว้ในพระศาสนาเพราะที่นี่มันไม่มีของใครคนใดคนหนึ่ง เรามาทำฝากไว้ให้กับพระพุทธศาสนาอาจารย์บาทเดียวอาจารย์ก็เอาไปไม่ได้ เพราะนั้น เหนื่อยอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแต่สนุกก็ทำฝากไว้บนพื้นแผ่นดินนี้เป็นพุทธบูชาฝากไว้กับ ค่ายบางระจัน ที่เขาได้สู้รบเสียหยาดเหงื่อเลือดเนื้อทาแผ่นดิน เราสร้างถวายอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษพระมหากษัตริย์เมื่อครั้งอดีตที่ได้สละ ชีพ เลือดทาแผ่นดิน ให้พวกเราลูกหลานได้อยู่พื้นแผ่นดินนี้โดยสงบเราไม่มีสิ่งใดจะทดแทนคุณ ก็เลยขอ สร้างพระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษนะทุกสถานที่ทุกแห่งอันนั้นก็ให้โยมได้รับทราบไว้แล้วเมื่อเช้านี้มีโยมหลายคนถามอาจารย์ว่าเอ๊ะที่อาจารย์พูดนั้นจริงๆเหรอว่า ไอ้เด็กมาเอามาม่ามาหักแบ่งคนละครึ่งซองมาชงกินจริงๆอาจารย์ไปอยู่กับที่ชายแดนเพราะนั้นโยม อนาคตนะเสาร์อาทิตย์ชวนกันมาวัดเอามาทำบุญใส่บาตรอาจารย์ช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่45หมู่บ้านแล้วก็เข้าปีที่16ปีนี้แหละนะพูดให้ฟังอีกนิดว่าก่อนที่อาจารย์จะไป ให้เขาเนี่ยบังเอิญจุดประกายความรู้สึกแล้วมันทนไม่ได้รับไม่ได้กับการที่ไปพบมา ไปธุดงค์นะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไปองค์เดียว
บังเอิญว่าไปสวนทางพระธุดงค์อีกองค์หนึ่งท่านก็องค์เดียวกันไปคุยถูกจริตท่าไหนหลงคารมเรามาตามเรา ก็เลยตามไปด้วยกันนะท่านก็ตามไป อันนี้ไปอยู่ในหุบเขาอ่ะวันหนึ่งมันมีเด็กวิ่งตัดยอดเขามานะตะโกนเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อเสียงหลงก้องภูเขามาเลยนะ พอมาถึงแล้วมันก็ พนมมือนะคุกเข่านิสัยดีมากเด็กอยู่ในป่าในเขามันถามว่าหลวงพ่อมียาบ้างไหมพ่อผมไม่สบาย ก็เลยถามว่า ท่านมียาอะไรพกมาบ้างไหมผมไม่มีนะเขาบอกผมพกทิฟฟี่ยาแก้ปวดมาแต่ ฉันไปแล้ว2 เม็ดเหลืออยู่2 เม็ดบอกให้มันไปให้มันไป พอเขาให้มันไปนะมันทิฟฟี่อ่ะโยมนึกภาพดิมันมากางดูแบบเนี้ย มันบอกพ่อต้องหายพ่อต้องหาย แล้วมันก็วิ่งกลับไปนะตัดเขาไปเนี่ย อาจารย์ก็เหลียวดูวันนี้เย็น5 โมงเย็นแล้วก็เลยไปปักกลด ธุดงค์อยู่กับพระเพื่อนอีกองค์ก็บอกเฮ้ยเราไม่ได้รีบไปไหนไปดูเด็กที่มันมาขอยาเมื่อวานนี้ในบ้านมาอยู่หลังเขาทั้งย้อนกลับไปดูมันเขาบอกไป อาจารย์ก็เดินไปเห็นหมู่บ้านมีประมาณ30หลังคาเรือนเนาะก็หุงข้าวเลยฟันขโมงเลยในหุบเขาในหมู่บ้าน ปรากฏว่าพ่อมันตายอ่ะ ไปเยี่ยมเป็นไข้มาลาเรียมั้งอาจารย์ไปเห็นแล้วเศร้าสลดเลยแต่ในป่าในเขาเขาไม่ได้พาไปสวด ถึงนิมนต์สวดฉันก็ไม่สวดอยู่แล้ว นะเขาก็เอาไปฝัง อันนี้อาจารย์ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกับคนในป่าในเขาในหมู่บ้าน ก็เลยกลับมากรุงเทพก็เลยคุยกับญาติโยมนะว่าคนในป่าในเขาเนี่ยลำบาก ก็ไปให้แต่ละหมู่บ้านจนกระทั่งขอ ยาแก้ไข้แก้ปวดแค่ทุกชนิดแหละ2 เดือนครึ่งส่งทีหนึ่งถึง3 เดือนนะประมาณ45หมู่บ้านทำมา16 ปีตอนนั้นกองทุนยานี่นะตอนนี้อาจารย์ให้กับลูกศิษย์คนหนึ่งของบริษัททรู ที่คุณเอื้อยนะอาจารย์ก็มอบกองทุนให้อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นก็ซื้อยา ตอนนี้เขาบอกกองทุนเหลือไม่ถึงหมื่นแล้วนะอาจารย์บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทบให้ใหม่ ก็ช่วยเหลืออยู่เพราะนั้นยามเจ็บยามป่วยยามไข้ดูแลช่วยรักษาเราอยู่สะดวกสบายเราก็ช่วยเฉลี่ยความสุขให้เขาได้มีความสุขมั่งเฉลี่ยความสะดวกให้เขาได้สะดวกมั่งเพราะเขาอยู่ในป่าในเขาลำบากเพราะเขามีโอกาสด้วยพระสวดมนต์ไม่มีโอกาสได้นั่งสมาธิไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมแบบพวกเราเพราะนั้นยอมมาที่นี่นะก็บอกฝากไว้ว่า อนาคตในวันข้างหน้ายอมก็มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะจะถวายอยู่ยาอะไรก็อาจารย์ก็เก็บไว้เวลานั้นก็ส่งทาง ไปรษณีย์ไปแล้วไม่งั้นก็รถทางแม่ฮ่องสอนมาก็ ส่งขึ้นไปแต่ที่ยอมใส่บาตรนี่เดี๋ยวจะเอารถ